คุณผู้ชมค่ะซินนะคะเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งเหนือตกอีสานใต้ซินทำได้หมดเลยค่ะแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มาชิมอาหารฝีมือซินนี่เขาจะบ่นปวดท้องกันเป็นแถวๆซินก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเพราะอะไร วันนี้ค่ะซินเลยมาฝึกปรือในฝีมือตัวเองค่ะในการทำอาหารสัญชาติญี่ปุ่น เพราะหน้าซินเนี่ยเหมาะในแถบนั้นมากในการเป็นญี่ปุ่นซินเลยจะทำอาหารญี่ปุ่นแต่ฝีมือซินนะคะจะพัฒนาได้สักแค่ไหนต้องมาติดตามชมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่กับพี่น้ำค่ะผู้อำนวยการโรงเรียน The V School นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทางโรงเรียนนี้ได้เปิดสอนคอร์สทำอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วมีการสอนอาหารประเทศอื่นอีกไหมคะ
ก็นอกจากอาหารญี่ปุ่นที่เป็นหลักๆของเรานะคะ เพราะว่าโรงเรียน
ค่ะ
The V School เนี่ยเราจะมีชื่อเสียงด้านอาหารญี่ปุ่นเป็นหลักนะคะเพราะเรามีถึง 12 หลักสูตร
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้เราเปิดมาเราก็จะมีอาหารเกาหลี
ค่ะ อ๋อ
อาหารสิงคโปร์มาเลเซีย แล้วก็อาหารสำหรับเด็กตอนปิดเทอมนะคะ เราเปิดเป็นคอร์สเรียนทำอาหารให้เด็กมาทำเวิร์กช็อปกัน
ค่ะ อืม ถ้าอย่างนี้ก็ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สามารถมาสมัครที่นี่ได้เลยโอ้โหแล้วค่ะแล้วถ้าอย่างนี้นะคะในคอร์สคอร์สหนึ่งนี่ต้องใช้เวลาเรียนนานไหมอะคะหรือว่าจำกัดจำนวนคนไหมคะว่าต้องใช้กี่คนขึ้นไปอะคะ
ใช่ ค่ะ คือถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นเนี่ยปกติเราเปิดเป็น short course แต่ว่าเราจะเปิดตามฟังก์ชันของอาหารอย่างเช่น
อืมค่ะ
basic home style
อื ม
ซูชิราเมนโดบุรีแต่ละคอร์สจะอยู่ในช่วงประมาณ 1-2 วันเท่านั้นเองเพียงแต่ว่า
อ๋อ 2 วันเองเหรอคะก็เป็นแล้ว
เฉพาะแต่ละอย่างไงคะสมมุติเราเปิดทั้งหมด
ค่ะ
12 หลักสูตรจริงๆถ้ามาเรียนอย่างละวัน 2 วันเรียนรวมกันก็เกือบเกือบเดือนนะคะ
อ๋อค่ะก็
ค่ะแล้วแต่ว่าเราไม่ได้บังคับว่าจะต้องลงเรียนเป็นคอร์สใหญ่แต่ว่าเราให้เลือกอะค่ะว่า
อืม ค่ะ
ฟังก์ชันที่ร้านอาหารที่เขาต้องการเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างก็เลือกไปเลยเพราะบางคนเขาทำซูชิเขาก็ไม่ทำราเมนนะคะ
อืม แล้วหัวใจสำคัญหลักเลยค่ะของการทำอาหารญี่ปุ่นนี่มันคืออะไรอะคะ
อาหารญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอาหารที่นอกจากอาหารจะอร่อยเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมในการกินเพราะว่าคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับอาหารนะคะทั้งข้าวทั้งชา
อืมค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็วัตถุดิบนี่คือเป็นตัวสำคัญว่าวัตถุดิบเขาเน้นที่ความสดความอร่อยเนี่ยจะมาจากเนื้อแท้ของตัว
อ๋อ อืม
วัตถุดิบอะค่ะเราก็ต้องเลือกคัดสรรวัตถุดิบให้เป็น
ค่ะ เมนหลักของมันก็คือวัตถุดิบโอเค่เดี๋ยวให้พี่น้ำนะคะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะเป็นเทพอาหารญี่ปุ่นแบบเรามั่งนะคะ
ใช คืออาหารญี่ปุ่นอย่างที่บอกนะคะว่านอกจากรสชาติเนี่ยต้องทานด้วยตาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ก็เวลาเรียนอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเวลาทานอะไรไปเนี่ยก็คือมันจะได้ทั้งอาหารตาแล้วก็อาหารปากด้วย ค่ะก็สามารถมาเรียนรู้กันได้ค่ะที่ The V School นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่น้ำมากๆเลยค่ะที่มาช่วยแนะนำนะคะการเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นค่ะขอบคุณค่ะ
I've been alone now. Ah,
และตอนนี้นะคะซิงก็อยู่กับเชฟอ้วนประจำ The V School ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
วันนี้เราทำเทมปุระมากิครับ
เทมปุระมากิ
ครับผม
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นไงเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเชฟค่ะ
ได้ครับ เราก็ต้องเตรียมน้ำสำหรับทอดเทมปุระนะครับ ก็จะมีไข่แดง
ค่ะ
ตอกเฉพาะไข่แดงนะครับ
ค่ะ
ตีนะครับ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ
ต่อไปเป็นกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะ
นะครับ ความหนืดก็อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะน่าทานมากค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้ไข่หวานครับ
ไข่หวาน
เรา
ให้หนูชิมก่อนไหมแบบหวานจริงเปล่า
หวานจริงอ่ะ
เหรอ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับโนรีเดี๋ยวเราเริ่มปั้นนะครับ ก็จะมีโนรีสาหร่ายนะครับ
ค่ะ
เราก็มี
โนรี
เสื่อ
เสือ
สำหรับไว้ปั้นซูชิอยู่แล้ว หรือปั้นมากิอยู่แล้ว
ค่ะ
There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me.
ค่ะและนี่นะคะเราเรียกว่าเมนู
เทมปุระมากิครับ
เย่